สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็จะไปตีลีกกันต่อนะตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ1ของโล่เพชรนะครับด้วยคะแนน 1,503 คะแนนนะครับก็เดี๋ยวเราไปตีกันต่อ ดีกว่า สำหรับลีกนี้พี่คิดว่าคนเข้ามาตีกันไม่ค่อยเยอะนะ ก็แบบชิลๆเลยอ่ะคิดว่าได้แน่นอนนะเจ้า toro 2ตัว โอเคแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปรับ ของรางวัลดีกว่า นี่ก็เป็นอีเวนต์การให้อาหารนะครับของรางวัลก็ถือว่าโอเคเลยนะ ถ้าได้ตัว Legendary ระดับ2หรือตัวไฮบริดนี่ก็จะดีมากเลย ขอ Legendary ระดับ2แล้วกันส่วนรางวัลอย่างอื่นก็ธรรมดาธรรมดานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวรับกันเลยเงินเขียวก็ได้เต็มๆเลย โอเคแล้วก็การ์ดนะครับ Father Day Feast เนาะการ์ดวันพ่อ โอ้โหได้ Legendary ระดับ1นะ เป็นเจ้าปลาน้ำลึกนะครับ ตัวนี้พี่เคยมีแล้วไม่เป็นไรได้อีกก็โอเค ได้แต้ม JW 390 โอเคเลย ของรางวัล ภารกิจรายวัน เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราก็ไปลงตีลีกกันต่อสะสมแต้มเพิ่มกันอีกนิดนึง ก็ว่าจะตีสัก3รอบก็พอเนาะ ก็โอเคใช้ตัวเอาเจ้านี่ละกันเจ้าคูลานะครับ แล้วก็ เอาเจ้า โมโน แล้วก็ โปซิลาโตเนี่ยแหละ โอเค มารอบแรกนะครับสำหรับคลิปนี้ ชิลมาก ได้แต้มเนี่ยมันก็ไต่อันดับขึ้นเร็วมากเลยนะ แต่ของเขาเจอเจ้าโมโน โอ้โหมาเราก็ต้องป้องกันก่อนนะครับ ป้องกัน1ไว้ก่อนเลยโอเคมา คู่ต่อสู้มี2แต้ม2แต้มแล้ว ตีมา ตีมาตีมา ไม่ตีนะ โอเคแล้วก็ขอชาร์จต่อเลย ตอนนี้เขามี4แต้ม 4แต้มแล้ว ตีมา4โอเค ปังเรานอนนะครับโมโนของเราลงสนาม ก็ต้องจัดเขาเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ3แต้มน่าจะพอแล้วก็ต้องป้องกัน2เลยนะ ไป3แต้ม ไปนอน ตัวต่อไปเป็นอินโดแรปเตอร์ gen 2ของเขานะ เขาจะมี3แต้มเราป้องกันไว้แล้ว2มา เดี๋ยวเจ้าโมโนตัวนี้ต้องสละชีวิตแล้วแหละ ไม่ทำอะไรด้วย โอเคแล้วก็ชาร์จ4เลย เขาป้องกัน1มี6แต้มแล้ว6แต้มแล้ว ตีมายังไง ตีมาเท่าไหร่ ตีมา6นะครับโอเคอย่างนี้ ได้อยู่โอเคนอน เจ้าโพซิลาโตนะครับลงสนาม จัดเลยตบเจ้าอินโดแรปเตอร์ของเขา แล้วก็ต้องป้องกัน ชาร์จไป4แต้มไป นอนโอเคไปนอนแล้วอินโดแรปเตอร์เหรอ เจ้าอีโอลัมเบียของเขาลงสนามมี4มี4แล้ว ไม่ทำอะไร เราก็จัดเลย6แต้มไป ปั๊บปั๊บ เรียบร้อยไป โอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบแรกของคลิปนี้เนาะได้สะสมแต้มในลีกเพิ่มอีกหน่อยนึง ได้มาอีก34แต้มเป็น 1,537 นะครับ อยู่อันดับ1โอเค ได้ของรางวัลเลย ได้ดีเอ็นเอม่วงนะครับ100ได้น้อยนะ โอเคไปต่อรอบ2ก็เอาเจ้า คูลาอีกแหละ นี่เจ้าคูลา แล้วก็เอาโมโนนั่นแหละ เอาโมโน แล้วก็สไปโนทาชูคัตนี่แหละมา ทีมนี้ก็ค่อนข้างจะเก่งเหมือนกันแล้วนะ โอเค มา โอเคตัวแรกเจ้ายูไทแรนนัสของเขานะครับเราชนะทางอยู่ เราก็ชาร์จได้เลยมา ของเขามี2แต้ม2แต้มของเขาจะ เปลี่ยนตัวไหม เหมือนจะเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวนะครับเอานกมา แล้ว ไม่ทำอะไร เดี๋ยวเราก็ขอป้องกัน2แต้ม ชาร์จ1ไป ตอนนี้เขามี3แต้ม3แต้มแล้ว ตีมา3ยังไงยังไง ตีมาแค่1เองนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็ขอชาร์จ4เลยรอบนี้เราก็ชาร์จ4มา ป้องกัน1ยังอ๋อมี4แต้มนะครับน่าจะตีแล้วแหละมั้ง มี4ตีมา4เยี่ยม โอเคแต้มหมดไป โมโนเราลงสนามนะครับชนะทางเขาก็ตบเลยนะ ถึงแม้เลือดเขาจะมี 4,000 กว่า ก็ไม่มีปัญหา3แต้มพอแล้วก็ป้องกัน ก็ชาร์จไป3แต้มไป นอนโอเค ไปนอนแล้ว เจ้ายูไทแรนัสของเขาลงสนามกลับมาอีกรอบหนึ่งมี4แต้ม แล้วยังไงไม่ทำอะไรเลยเหรอ อ๋อฮะ เราก็เปลี่ยนตัว แล้วก็ต้องจัดเลยปึ๊บปึ๊บ4แต้มชาร์จ2ไปเขา2แต้มนี้ก็เรียบร้อยนะเจ้ายูไทแรนัส ตัวสุดท้ายเราชนะทางนะ มี6ตีมา6ไหม ตีมาเลยไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ตีมาไหม ตีมา6นะครับ ปังเจอขวิดเข้าให้โอเคเราของเรานอนไป โมโนกลับมาลงสนามอีกหนึ่งรอบก็จัดเลย6แต้มไป ไป นอนปังเรียบร้อยไป โอเคครับก็ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะครับ ได้สะสมแต้มเพิ่มอีกนิดนึง ได้33คะแนนเนาะ 1,570 คะแนนอันดับหนึ่ง โอเค ได้ โอ้โห DNA ม่วง 100 อีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราไปต่อกันอีกรอบนึง มันมีเจ้าคูลาเหลืออีกตัวเนาะ คลิปนี้จัดเจ้าคูลาลงเลยนะ เดี๋ยวว่างๆพี่ก็จะเอาเจ้าคูลาเนี่ยไปอัพล่างแล้ว เดี๋ยวดูจังหวะอีกนิดนึง โอเค แล้วก็เอาโคมาเนี่ยแหละ สไปนัท มา โอ้ ตัวแรกเขาเจ้านกทาเปนะ ชนะทางเรา เราก็ต้องป้องกันก่อน ขอป้องกันก่อน เขามี2แต้ม 2แต้มแล้ว ไม่ทำอะไรเลย อย่างนี้ผมบายบายสละชีวิตละ ไป โห เขาป้องกัน2นี่ ยังคงมี2แต้มอยู่แล้ว โจมตีมาแค่1อ่ะอีก โอเค ไม่เป็นไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ ชาร์จต่อได้เลย แล้วก็ ชาร์จ5 ชาร์จ4โจมตี1ไป ปังไม่เข้านะ โอเค เขามี3ตีมา3นะ อย่ากักนะ อย่ากัก โอเค เขาตีมา3ไปนอนเลยเจ้าคูลาของเราขอบคุณมากนะ เจ้าโมโนลงสนามมาทดแทน มี8แต้มเขาหมด แล้วเราก็ต้องป้องกัน แล้วก็ชาร์จไป 2แต้มไปนอน โอเค ตัวที่2ของเขาเจ้าตัวนี้พี่ยังไม่ได้ปลดล็อกเลยนะของเขาอ่ะ มี4อยากจะปลดล็อกเหมือนกันนะ เพราะมันเป็นตัวตั้งต้นไปทำสกอร์เปียสเล็กนะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวจัดเลยตีสวนเลย แล้วก็ชาร์จไป 4แต้มไป นอน โอเค เต้าตัวสุดท้ายเราชนะทางเขาอยู่นะ เขามี4แต้ม ถ้าไม่ทำอะไรผมจะตี7แต้มเลยนะ ว่าไงทำอะไรหรือเปล่า ตีมาแค่1อ้าว อย่างนี้โดนแน่ ปัง โอเค ได้เวลาสวนกลับ7แต้ม ไปเลย จัด7แต้มไป เข้า6แต้ม ตั้งหลัก แล้วก็วิ่งไป กรุบกรุบกรุบขวิดเข้าให้ แล้วไงต่อ นอนสิครับ โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ ทั้ง3รอบของการตีลีกนะครับ ได้สะสมแต้มเพิ่มอีกนิดนึง กลายเป็น 1,603 คะแนนแล้วนะ อันดับ 1 โลเพชร ของรางวัล ได้ เฮ้ย ดีเอ็นเอม่วง 100 แล้ว โอเค ตอนนี้ก็อยู่อันดับ 1 โลเพชรนะครับ ด้วยคะแนน 1,603 คะแนนเนาะ โอเค เดี๋ยวมันมีอะไรทำเนี่ย รับของรางวัลก่อน โอเค ใช่ เดี๋ยวเราไปตีนี่ดีกว่า ตี Battle Stage ดีกว่า มันจะได้เปลี่ยนแพ็คใหม่เข้ามาเนาะ นี่ Battle Stage แพ็คปัจจุบันตอนนี้เป็นระดับ Common นะ ตีชนะแล้วก็จะได้ตัว Common อินโดพี่ไม่ได้ใช้ใช้เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้พี่ตีลีกนี่ไม่ค่อยได้ใช้อินโดลงสนามนะครับ เพราะว่าเก็บมาไว้ล่าแพ็คเนาะ เราป้องกันก่อนรอบแรก เจ้าโคมาสไปนัทมี2ตีไหมไม่ตีนะ เราก็ขอชาร์จต่อเลย โอ้โห มันชาร์จเป็น4 4แล้ว ตีมา4ดุจริง โอเค อินโดตัวที่2ลงสนามมา เดี๋ยวสวนเลย แก้แค้น เราก็จัดเลย โอเค แล้วก็ต้อง เหลือไว้ป้องกันด้วย ไป 3 แต้ม ไป นอน โอเค อันนี้เจ้า โอวีแรปเตอร์นี่ใช่ไหม มี3ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ เราก็ขอชาร์จ4นะ เดี๋ยวตัวสุดท้ายเก็บ2ตัว มี7แต้ม แล้วก็ตีมา6นะ เหลือ1ปับ ปับ โอเค อินโดแรปเตอร์ตัวที่2ไปนอน ตัวที่3ยังมีอยู่ เดี๋ยวเราก็จัดเลย ปึ๊บ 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 เผื่อไว้แล้ว แล้วก็ต้องป้องกัน แล้วก็ ชาร์จไป เขา3แต้ม เรียบร้อยไป โอวีแรปเตอร์ ตัวสุดท้าย มี4ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรผมตีเลย ผลต่างแต้มเดียวก็นอน ไป 5 แต้ม โอเค ไปนอนนะ ไปนอน โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับ Battle State Infinity นะครับ รับแพ็คระดับ Common เนาะ ดินเอม่วง 100 นี่ ถือว่าไม่คุ้มนะ แต่พี่อยากจะตีให้มันเปลี่ยนแพ็คใหม่ให้มันสุ่มเข้ามาเนาะ ของรางวัลก็แบบธรรมดามากเลย ได้แต้ม JW 65 โอเค ไปดูแพ็คใหม่กันดีกว่า โอ้ เป็นแพ็คระดับแรเนาะ ก็ยังดีหน่อยดีกว่าเมื่อกี้นะได้อาจจะได้ตัวไฮบริดระดับ rare ด้วย โอเคก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีลีก3รอบแล้วก็ตี Battle Stage 1รอบนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ1โล่เพชรนะถือว่าลีกล่าเจ้า toro นี้แบบชิลนะคนมาตีค่อนข้างจะน้อยนะไม่ค่อยเป็นที่นิยมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ